ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AUTO CRAZE ช่องเทคโนโลยีและกองทัพที่น่าเชื่อถือในประเทศไทย ที่เรานำเสนอข้อมูลลึกเกี่ยวกับระบบอาวุธล้ำสมัยและเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับขีปนาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารที่สำคัญจากทุกมุมโลก DF-5 หรือที่รู้จักกันในชื่อตงเฟิง ห้า เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปของจีนที่ได้รับการพัฒนาในยุคสงครามเย็น แต่ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ของจีนจนถึงปัจจุบัน ขีปนาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงจากฐานใต้ดินและสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ทำให้เป็นเครื่องมือยับยั้งที่ทรงพลังในโครงสร้างสามเหลี่ยมนิวเคลียร์ของจีน DF-5 รุ่นดั้งเดิมเป็นขีปนาวุธแบบ สอง ขั้นตอนที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว มีระยะยิงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ยุโรปและเอเชียได้อย่างครอบคลุมหัวรบของรุ่นแรกมีขนาดใหญ่โดยมีพลังทำลายล้างระดับเมกะตัน ซึ่งมากกว่าขีปนาวุธยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ ต่อมา DF-5 ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเป็นรุ่น DF-5B ซึ่งสามารถติดหัวรบแบบแยกเป้าหมายอิสระหรือ MIRV ได้สูงสุดถึง แปด หัวรบ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู รุ่นถัดมาอย่าง DF-5C ยังสามารถติดหัวรบได้ถึง สิบ หัวรบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการย่อขนาดหัวรบและระบบนำวิถีของจีน จุดเด่นของ DF-5 คือการใช้เชื้อเพลิงเหลวซึ่งแม้จะต้องใช้เวลาเตรียมการก่อนยิง แต่ก็สามารถแบกน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่าขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงแข็ง โดยขีปนาวุธนี้ถูกยิงจากฐานใต้ดินซึ่งมีการเสริมความแข็งแรง และมีความลับในการปฏิบัติการมากยิ่งขึ้นในรุ่นใหม่ ตัวขีปนาวุธ DF-5 มีขนาดใหญ่สูงประมาณ สามสิบสอง เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลกรัม ระบบนำวิถีได้รับการพัฒนาให้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยใช้ระบบนำทางแบบ Inertia และอาจมีการสนับสนุนจากดาวเทียมในรุ่นที่ใหม่กว่า แม้จะไม่สามารถยิงได้รวดเร็วเท่ารุ่นที่ใช้เชื้อเพลิงแข็ง แต่ข้อดีอยู่ที่ระยะทางและพลังทำลายที่สูงมาก DF-5 ถูกนำมาแสดงในขบวนพาเหรดทางทหารหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันสิบห้า ที่จีนได้เปิดเผยรุ่น DF-5B อย่างเป็นทางการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแนวทางนิวเคลียร์ของจีนจากการยับยั้งขั้นพื้นฐานไปสู่การตอบโต้ที่แน่นอนและมีประสิทธิภาพ ในเชิงยุทธศาสตร์ DF-5 เป็นเครื่องมือที่ทำให้จีนมีอำนาจการป้องกันนิวเคลียร์ระยะไกลที่แข็งแกร่ง แม้จีนจะพัฒนาระบบที่ทันสมัยและเคลื่อนที่ได้อย่าง DF สี่สิบเอ็ด ขึ้นมาแต่ DF-5 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในแนวทางนิวเคลียร์ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้งานร่วมกับระบบยิงจากฐานใต้ดินที่ยากต่อการตรวจจับและตอบโต้ นี่คือบทวิเคราะห์ครบถ้วนเกี่ยวกับขีปนาวุธ DF-5 ตั้งแต่การออกแบบการพัฒนาและผลกระทบทางยุทธศาสตร์ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธล้ำสมัยจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปกับ AUTO CRAZE ช่องกองทัพและเทคโนโลยีของประเทศไทย